วันนี้เราจะมา test นะเราจะ test น้องๆดูนะว่ามีคนไหน สามารถที่จะเป็นนักแสดงที่มีความสามารถได้บ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูมิสเตอร์บีนนะวันนี้มิสเตอร์บีนก็จะมาโชว์ด้วยนะในเรื่องของ acting นะครับคนไหนลอกเลียนแบบมิสเตอร์บีนได้ดีเราก็จะมีรางวัลให้นะครับตอนนี้ทุกคนพร้อมที่อยากเจอมิสเตอร์บีนหรือยังครับ ขอเสียงปรบมือมิสเตอร์บีนหน่อยครับ อยู่ไหนอ่ะ วันนี้มิสเตอร์บีนจะมีโชว์ด้วยนะอยากจะดูโชว์ของมิสเตอร์บีนไหมครับ เดี๋ยวดูว่ามิสเตอร์บีนจะโชว์อะไรนะวันนี้ มีโชว์พิเศษนะฮะได้ข่าวว่าจะมีแก้ผ้าโชว์หรือเปล่า ไม่ใช่ โอ้จะโชว์อะไรวันนี้มิสเตอร์บีน โอ้ ขี้ โอ้ key กุญแจ โอ้ต้องทางสเลสต้องแปลเป็นไทย กุญแจใช่ไหม ต้องการผู้ช่วยไหม จะเอานักเรียนหรือจะเอาครูสาวสวย เอาผู้ช่วยไหมเอาของผู้ช่วยทั้งสองคนครับคุณครูครับผู้ช่วยมาสองคนนะครับ เดี๋ยวจะมีจะเอาผู้ช่วย เอาถูกใจไหมผู้ช่วยสองคนมาแล้วครับ หาผู้ช่วยไม่เจอ ด้านหน้าเลยด้านหน้าเลย
Come on, come on, yeah.
ตัดนี้จะมีก่อนเอาโต๊ะ ลอยออกมา ที่กุญแจ ใช่ไหมแล้วน้องยืนเมื่อยแล้วเนี่ย ไป ยังไงบ้างครับ ไม่มีอะไรเลย ดูดิจะมีอะไรหรือเปล่า
เอากุญแจเข้าไปในขวดนะครับ ดูดิว่าเขาจะทำได้ไหม จะมีส่วนด้วย
เดี๋ยวสมมติมิสเตอร์บีนเจอผีนะ ผู้กำกับสั่ง5 4 3 2ผีมา แล้วตบมือมิสเตอร์บีนหน่อยโอ้โห เห็นไหม acting เขาดีมากตกเจอผีไม่ยิ้มถ้าใครเจอผียิ้มปุ๊บตกรอบครับลงไปเลยเดี๋ยวคนใหม่มาเล่นแทนนะครับทุกคนพร้อมหรือยัง พร้อมนะครับ5 4 3 2 action ครับตบมือให้หน่อย มิสเตอร์บีนแจกสติ๊กเกอร์พร้อมลายเซ็นและเบอร์โทรศัพท์โอ้ยเบอร์โทรศัพท์ไม่ได้แจก5 4 3 2คุณครูตกน้ำ มา ตบมือ รอบสองก็ยืนยันมาแล้วรอบสองใครคิดว่าน้องคนนี้ชนะครับ อ้าว คนที่อุตส่าห์ตะโกนเลยนะเดี๋ยวเรามีของรางวัลปลอบใจนะ ผู้ชนะเลิศเดี๋ยว รับของรางวัลเลยครับพี่น้ำผึ้งมามอบรางวัล ให้กับผู้ชนะเลิศในรอบนี้นะ รับรางวัลจากพี่น้ำผึ้งครับ เหมือนวิตามินลอกเลียนแบบให้เหมือน ใครจะทำท่าเหมือนมิสเตอร์บีน โอ้โหนี่เป็นเรื่องของการจินตนาการนะครับ เอ้ยจ้ะ โอ้โหเราเป็นผีอ่ะต้องเลยให้เหมือนผีอ่ะ โอเคครับ ตบมือ อ้าว ขอเสียงปรบมือผู้ชนะเลิศนะครับ ถ่ายรูปตามอัธยาศัยครับตอนนี้ เอาใครที่เห็นข้างหลังก็โผล่ไปข้างหน้าบ้างนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปบนเวทีอีกรอบหนึ่งครับถ่ายรูปรวมบนเวทีอีกรอบหนึ่ง นะครับขึ้นบนเวที